ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม <coughs> มิสเตอร์กระตุกเกมเมอร์ทีวี วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft ให้ดูนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น Let's Let's Play ของผมกันนะครับผมซึ่ง Let's Play ซีซั่นนี้คงไม่เกี่ยวเพราะว่าอันนี้เป็น Let's Play Multiplayer ก็อันนี้ปรับเป็น Let's Play Solo นะครับผม ถ้าเสียงผมแปลกๆไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงไม่ค่อยมีครับ อีอี ขี้เกียจทำเป็นอักษรสีก็จะเป็น Let's Play ซีซั่นสองแล้วกัน อ่ะเติมโซโล่ไปด้วยอืมโซโล่ จึ๊บ create world <coughs> ก็เจ็บคอนิดหน่อยกันนะครับผม สร้าง โหลดโคตรนาน อะไรขึ้นมาเต็มเลย อืม อือฮึ เอ้ อือ jungle จี จี เอาไงดีเนี่ยเจอ jungle แม่โชคดีโชคถ้าโชคดีเจอเจอจังจัง temple jungle temple แหมอย่างแรกมาก็ตัดไม้กันเลยรอแมวอะไรอีอีโอ้ lag I'm lag so lag ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะพอดีก็ อีกไม่นานก็ต้องสอบอ่ะ อืม อีกไม่นานก็ต้องสอบเนอะ แล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วยเนี่ยแหลกแหลกแหลก มันแหลกแหลกอ่ะ อืม ก็ไปเดินสำรวจพื้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเปิดหมดอ๋อ โอเคเปิด โอเค แตงโม เอ๊ะเราเจอแตงโมแล้วไป รอเล่นไอ้ห่ากูเจอ jungle temple แล้ว หรือเปล่าวะ ทำไม jungle temple มันจมดินไปอย่างเงี้ย เอ๊ะ จีจีขุด อืม อืมค้างกันเลยทีเดียว jungle temple มุดดิน จีจี อุ้ยเป็นไงไม่ได้แดกกูหรอก โอ๊ะ อุ๊ยอ๋อตกใจคิดว่าโดนอะไร โอ้โห saddle เคเปิดมาก็เจอ saddle เลยอืม ไม่รู้เอานี่ก่อน เก็บเอาไว้ใช้เผื่อใช้ไงก็เก็บไว้ก่อน อือฮึ ปนเขาปนเขา <laughs> ช่วงนี้ก็เจ็บคอนะครับผม ไม่รู้จะเอาไง กินแป๊บ เงียบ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  อืมเปิดแม่งหมดอืมค้าง อืมเปิดแม่งให้หมดเลยค้างเลยทีเดียว เปิดไม่ได้กูขุดนะเว้ย อ๋อนี่ไง โอ้โหเย็ดเคไฟโปรเทคชั่น นั่นนั่นสะท้อนกลับหนึ่ง แล้วก็มีเนื้อเน่านิดนึง นี่ปนปนปนของ redstone redstone ปนปนแม่งให้หมด อืมปนรีพิโอ้ยเย็ดเค sticky piston ด้วย ปนอย่างเดียวไม่รู้ sticky piston สามอันกูไม่ต้องกู ปนอย่างเดียว โคตรโชคดีเกิดมาเจอ jungle temple อ๋อไปดู redstone ตรงนี้แป๊บ ขี้เกียจหา โคตรชั่ว อืมทุกอย่างตอนนี้แบบ สำคัญหมด สลิงก็ได้อืม ปนปน ปนอืม ปนแม่งหมด ริเวอร์ด้วยริเวอร์ด้วยงกงกงกริเวอร์ <laughs> งกริเวอร์ อืม ขี้เกียจครับยิงเอาขี้เกียจครับบอกเลยปนแม่งให้หมดเลย อ่าแล้วเราจะขึ้นยังไงนี่วะ เออขึ้นตรงนี้ โอ้มันรู้สึกแปลกๆอ่ะผมพูดอย่างเงี้ยแล้วเสียงมันหายอ่ะ เสียงผมหายอ่ะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ผมก็จะพยายามจะพยายามมา cast เรื่อยๆนะครับ นะครับนะฮะ ไป ออกสำรวจพื้นที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกสำรวจขอครับอะไรบางอย่าง อ่า นี่ อืม โคตรนาน แตงโม เอานี่ไปด้วย อันนี้นี่นี่นี่เอาไปไม่เยอะหรอก สักสามสี่ห้าอันก็เหลือแหละ แล้วก็เอาไม้นี่ไปด้วยเผื่อมันต้องใช้ ในการปลูกโกโก้บีน แค่นี้เหลือแล้ว แค่นี้ก็เหลือใช้แล้ว เอาทำไมกูไม่คาบขวานวะ นั่นดิ เมื่อกี้ลุย jungle แดมเปอร์เพลินจัด <laughs> เออ spider เกิดแต่เช้าเลย แตงโมเต็มเลย เงียบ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  อือหือแตงโม แตงโม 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 โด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 ยหมดโดยหมดอืม โดมาเยอะๆเผื่อใช้ อือฮึ อ่า เราจะไปสร้างฐานตรงไหนกันดีวะ บนต้นไม้ไหมไม่เอาอ่ะมันไม่ปลอดภัย โอ้เจ็บ เอาไงดี เอาไงดี อือหือแหลก โซแหลก อืม โอ้ย โอ้ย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  I'm lagging ขับเรือไปดีกว่า อ้าวกดผิดโทษโทษ <coughs> ชิบชิบ เรือ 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 ไม้ไม่พอ เค ขุดเอาหินก่อนจะได้ตัดไม้ง่ายๆอืม อือหืออร่อย อืม อือฮึ โชคดีมากเลยที่มาเกิดป่า jungle มั้งนะ มั้งนะว่าโชคดีไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย อืมขุดไปเยอะๆโอ้ยกูไม่ขุดไอ้นี่ อ่า มันใกล้จะมืดแล้วอะดิดูท่าทาง อู้หู ตัดไม้ตัดไม้ นี่นี่ครับขวานเอาไว้ตัดไม้ โอ้ยโซแลก อืม ไม้สูงจังวะ ช่างมัน นี่แน่ได้เรือ ไม้แบ้ว เอาคาฟฟิงไปด้วย เฮ้ยลืมวิธีขับเรือ ลงจากเรือจะขุดเมลอน เมลอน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 โอ้ยโอ้ยหูดับแป๊บหนึ่ง หูดับ จู่ๆหูก็บูบไป อ๋อ ไม่ได้ยินอะไรไปเลยข้างหนึ่งโอเค โอ้แตงโม เต็มเยยมืดแล้วด้วย เอาไงดีไปจนภัยต่อแล้วกัน ฝ่าดง creeper หรือว่าจะอยู่ในหลุมนั้น เราว่าเราอยู่ในหลุมนั้นดีกว่า แล้วตื่นแล้วพอตอนเช้าก็จะมา เอ่อสำรวจเอ้ย รู้แล้วสร้างบ้านไหนๆตรงไหนดี เข้าใจแล้ว โอ้โห จีจี เจ็ดเคตรงนี้พื้นเรียบ ทุ่งสวรรค์หน้า ไม่ใช่สวรรค์หน้าดิ โอ้โห creeper แหลกด้วย อืม โอ้บึม อืมบึมอัดหน้ากูเลย อุ้ยอุ้ยตกใจ เฮ้ย เอาเลือดฮิวก่อน ฮิวเลือดก่อน ก็ว่าจะไปฆ่าแกะ โอ้ my gosh ทำไมต้องเกิดมาในโลกอย่างนี้ อ่า อ่า วิช วิช แม่มด แม่มด ไอ้ยะ วิช โอ้ย อือหือ หนัก ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง โอ้ สัตว์ทุกอย่างเกิดหมดเลย จีจี ขุดรูอยู่แป๊บ ตั้งถิ่นฐาน สร้างป้อม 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 อืม สร้างป้อม อืม ขุดรู ขุดรู สร้างป้อม สร้างป้อมดีกว่า ไม่อยากผจญภัย อืม เอาฟับคราฟฟิ่งวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เฟอร์แนน แล้วก็เอานี่เผาไปอันหนึ่ง เผาสองอันเลยดีกว่า เอาสามอันไปเลย อืม เงียบเงียบ อืม <coughs> มาสร้างประตู มืด อืม เดี๋ยวค่อยทำเป็นพื้นที่หลังแล้วกัน โอ้ย โคตรแหลก อ่าก็จบ part หนึ่งไปก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตอนต่อไป หรือเป็นกำลังใจให้ผมทำ channel ตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน part หน้า เย้